ถ้าพูดถึงแบรนด์อังกฤษเนี่ยเอมี่คิดถึงแบรนด์อะไรบ้างเอ่ย
ถ้าแบรนด์อังกฤษที่ popular สุดๆ ตอนนี้น่าจะเป็น Mulberry ค่ะ
ใช่เห็นด้วยเพราะว่าดาราหลายคนมากเลยที่เขาถือ
อืม
Mulberry กันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบ่บ
ใช
Bayswater Lily อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใช่
ส่วนเอมี่เองก็แอบเซเลบเล็กน้อยมี Mulberry อยู่หลายใบเหมือนกันนี้
อื ม จะเป็นรุ่น Lily ค่ะ แต่ว่าใบเนี้ยมันจะเล็กๆแล้วมันเหมาะกับเวลาเราใส่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยวัน weekend แต่จริงๆแล้วมันเหมาะกับคนตัวเล็กนะคะ อย่างเบสเนี่ยน่าจะมีไว้สักใบ
<laughs> อยากได้อยู่
ส่วนถ้าใครยังไม่มีกระเป๋าในดวงใจนะคะ มี่แนะนำเลยค่ะแบรนด์ Mulberry เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนทุกๆวัย เพราะกระเป๋าเนี่ยมีหลายสไตล์หลายแบบ แล้วก็มีหลายไซส์ด้วย อย่างนี้แล้ว ถ้ามีไว้สักใบอะค่ะ เรียกได้ว่าใช้ได้ตลอดทุกงานแน่นอน
ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้นะคะเบสขอแนะนำเป็นรุ่น Alexa ค่ะ เพราะว่า Alexa มันมีมาหลายไซส์มากเลยเหมาะกับสาวทุกวัยค่ะ